นี่นะครับผม บรรยากาศในฟาร์มนะครับ นี่เป็นตัวผู้นะครับผม นี่เป็นตัวผู้นะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับผม เป็นวัวฝูงนะครับ เอามากินอาหาร กินข้าวโพด กินหญ้านะครับผม กลมๆทุกตัวนะครับ บรรยากาศในฟาร์มนะครับผม เช้าๆ นี่นะครับผม นี่ครับ ใครอยากดูแม่แดงสนใจ เรามีหลากหลายนะครับผม นี่ครับผม สวยๆเลยครับ นี่บอกสวยๆเลยครับ นี่ครับ กลมทุกตัวนะครับผม นี่เป็นวัวฝูงวัวฟาร์มนะครับผม เอามาอยู่ที่ฟาร์มเรานะครับ เป็นวัวฝูงจับมาทีละตัวสองตัวนะครับผม เราขายทุกตัวนะครับ สนใจมาชมมาดูมาเข้ามาเยี่ยมกันได้นะครับผม วัวซากคอลิฟะฟาร์มนะครับผม นี่นะครับ หลังสิ้นเดือนนี้เจอกันนะผม เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆแจ่มๆสวยๆมาแล้วผม สำหรับใครที่ทุนน้อยนะครับผม สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวหลังจากสิ้นเดือนนี้เราจะจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับผม วัวซากคอลิฟะฟาร์มนะผมเข้ามาดูได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ทาง Facebook ทาง YouTube นะครับผมวัวซากคอลิฟะฟาร์มนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นตัวผู้อันนี้ไปดูตัวผู้ สวยๆแล้วตัวผู้ เดี๋ยวเราจะทยอยลงรูปให้ชมกันนะครับผม นี่นะครับ กลมๆอันนี้เราขุนไว้เองนะครับผมเลี้ยงไว้เองนะครับ เข้ามาดูเข้ามาชมก่อนได้ครับผม ดูก่อนได้นะครับ